แมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เตรียมยื่นค่าเหนื่อยสูงสุด ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ เพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่กับเออร์ลิงฮาแลนด์และเพื่อปิดโอกาสไม่ให้ยอดกองหน้าจอมถล่มประตูย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดสำหรับกองหน้าชาวนอร์เวย์ย้ายมาร่วมทีมเรือใบสีฟ้าฤดูกาลแรกก็ยิงถล่มทลายหลังทำไปแล้ว สี่สิบสอง ประตู จากการลงสนาม สามสิบเจ็ด นัดทุกรายการ และพาแมนซิตี้ไปอยู่ในเส้นทางลุ้นคว้า สาม แชมป์ในฤดูกาลนี้ จากฟอร์มการถล่มประตูอันยอดเยี่ยมนี้ทำให้ได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดซึ่งวางแผนเซ็นสัญญาไปร่วมทัพในปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุด Daily Mail สื่อกีฬาชื่อดังของอังกฤษเปิดเผยว่า ฮาแลนด์ยังคงมีความสุขกับการที่ได้เล่นในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม นอกจากนี้เรือใบสีฟ้าพร้อมมอบค่าเหนื่อยเพิ่มให้เป็น ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท เพื่อต่อสัญญาไปอีกหนึ่งปี ทั้งนี้หากแมนซิตี้ให้ค่าเหนื่อยฮาแลนด์ถึง ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์จริงๆ จะทำให้แข้งทีมชาตินอร์เวย์เป็นผู้เล่นที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีก